สวัสดีครับ แม่ไลสไตล์แชนแนลครับผม พบกับผมบ่าวกึ่มอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินยั่วๆ พี่น้องท่านผู้ชมเฮาคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิมาแกงหน่อไม้เนาะครับเนาะ แกงเปอะหน่อไม้ แต่อันนี้บ่แม่นอันเป็นเปอะดอก เป็นอันนั้นดอก <laughs> เป็นหน่อไม้ถุงแหละเนาะครับเนาะ แต่เขาก็เอิ้นแกงหน่อไม้ แกงเปอะเนาะครับเนาะ แกงใส่น้ำยานางเฮานี่ล่ะ หน่อไม้ช่วงนี้ก็เป็นหน่อไม้ถุงคือเก่าล่ะครับ ที่บ่าวกึ่มเฮ็ดไว้ บ่าวกึ่มก็ต้ม ต้มแล้วก็มาทุบเปครับ บ่าวกึ่มบ่ได้หั่นเป็นแผ่นครับ นี่ครับ ทุบเป ทุบเป ตอนโคโลคิเลค่อยแซ่บครับผม เวลากิน ใส่หลายอย่างอยู่เด้ เดี๋ยวใส่หยังแหน่ค่อยรอเบิ่งกันครับ ตอนนี้รอเดือดก่อน เดือดแล้ว เฮามาปรุงเครื่องปรุงรสชาติกันครับผม น้ำปลาร้า เดี๋ยวเขย่าก่อนเด้อ น้ำปลาร้านัวๆ ใส่ลงไปครับผม แป้งนัวใส่ลงไปครับ นี่ ย่านบ่นัวแม่นบ่ อิหยังก่อนล่ะ รสดีใส่ลงไปอีกจักหน่อยก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ข้าวเบือครับผม หยดลงไปโลด ซิมรสชาติครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มใส่น้ำยานางหลายแน่ เพราะว่าใส่ผักหลายอย่างเนาะครับเนาะ แต่แม่นใส่น้ำยานางหน่อย เวลาเฮาใส่ผักลงไปมันสิแข็งโพดนะ สงสัยน้ำหลายโพด ก็เลยบ่ค่อยนัวปานใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่มปลาร้าอีกจักหน่อยก่อน บักอื้อน้อย บักอื้ออ่อนใส่ลงไปครับผม นี่ หลายๆ ไปเลย ข้าวโพดอ่อนครับผม กับลูกโดดใส่ลงไปอีก เห็ดขอนขาว ตามก้นลงไปอีก อ้าว จวดๆ เติบ หลายๆ เติบ มันสิใส่เบิดเลยบ่ เดี๋ยวก็ยุบใส่เบิดดีกว่าเนาะครับเนาะ เหลือไว้สิน้อยเดียว เห็นบ่ครับ บ่าวกึ่มใส่น้ำหลายเพราะว่าสิใส่ผักหลายนะ ก็เลยใส่น้ำยานางหลายแน่ ถ่านก็คืออ่อนแต่บุ ยามสิเอาแท้ก็ได้ ทีแรกวือๆ เนาะครับเนาะ เอา บ่เป็นหยัง ผักหมู่นี้สุกง่ายดอกครับ เราบ่ต้องต้มโดน เดี๋ยวชิมรสชาติอีกเทื่อหนึ่งครับ โอเค ไคแน่ นัวแล้ว แซ่บแล้ว น้ำปลาบ่ต้องใส่ โอเค ทุกอย่างลงตัวครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นเดือดจักหน่อย เฮาค่อยเอาผักอีตู่โปะครับ นึกว่าแต่สิบ่เดือดซะแล้วครับ ถ่านอ่อนพอดีนะ <laughs> เอา เดือดอยู่ดอก สุกอยู่ดอก ผักหมู่นี้สุกง่ายคือบ่าวกึ่มว่านั่นล่ะ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม เดี๋ยวเอาผักอีตู่ลาวโปะครับ ผักอีตู่ลาวกับผักขะแยงครับผม ผักขะแยงหน่อยหนึ่ง ถ้าใส่หลายโพดมันสิกลายเป็นขิวครับ บ่แม่นหอม ขิวโพดก็บ่เป็นตากินเนาะ ใส่พอดีพองามครับ กับใบมะกรูดนำ โอ้ ถ้ามีไข่มดแดงเนาะครับเนาะ มีไข่มดแดงใส่คักแล้ว เอา บ่ทันเลดอก ผักกำลังได้ที่ละ เข้าดีๆ โอ้ย หอม พี่น้องเอ้ย หอมคักเลยครับ น้ำลายแตกยาวๆ ให้หอมสุกดีๆ ก็แล้วกัน ใส่ผักลงไป น้ำซุป น้ำยานางเพิ่นแฮงนัวเด้ครับบัดนี้ ได้ความนัวจากผักเนาะครับเนาะ ความหอมจากอีตู่นำแน่ ชิมมาอีกจักบาทก่อนนะ โอ้ แซ่บครับผม เอาช้างมาดึงก็บ่หนีดอกเด้อ อยู่ในวงนี่ นี่ครับ แกงหน่อไม้ ใส่บักอึอ่อน ใส่ข้าวโพด ใส่เห็ดขอนครับผม แซ่บนัว แซ่บนัว เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิพาซดฮ้อนๆ จักหน่อยครับ สวัสดีครับ แล้วเรียบร้อยครับผม นี่ วันนี้บ่าวกึ่มสิพาซดฮ้อนๆ จักหน่อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิว่าเฮ็ดแล้วก็บ่กินโซ่แน่ ว่าอีกละ พี่น้องท่านผู้ชมก็ได้ แกงใส่บักอึน้อย บักอึอ่อน กับข้าวโพด คือกันคักครับ แกงหน่อไม้เฮา อันนี้บักอึอ่อน ฮ้อนๆ เลย ใจเย็นเด้อ เป่าก่อน โอ้ คักคัก กินฮ้อนแซ่บครับ กินเย็นก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะว่า อาหารของอยากของกินอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ ของคนบ้านนอกของนาเฮานี่ล่ะ ซุมไทยเพิ่นอาจสิบ่ค่อยมักกินคืออาหารอีสานบ้านเฮา แต่คนบ้านนอก คนของนา คนอีสานบ้านเฮานี่ก็เบิดแซ่บแต่เท่านี้ล่ะเนาะครับเนาะ ลูกโดดอย่าฟ้าวเอา เผ็ดโพด ฮ้อนอยู่ กินเร็วบ่ได้ ลูกโดด 2 เม็ดเลย เอาทีละเม็ดก่อน ถืกลูกโดดแล้ว ลูกโดดตักใส่จานมาแล้ว เดี๋ยวทิ้งก็เสียดาย คืนใส่หม้อก็บ่ได้ ต้องกินให้เบิดนะครับเนาะ โอ้ แซ่บคักขนาดครับผม อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนำ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ โอ้ เผ็ดบาดนี้